บทที่6เอวาเมสุตังเอกังสมภิญญาภะวาภาลานาสียังวิหารติอิสิปะเตะเนมิททะเยตันตระโคภาเขวาปจับวิวัคขิเยพิคูอามันเตสีเทวาเมีพิเขเวอันตาปะภาสิเตเตนะนาเซวิตตพายโยจายังการเมสุการาสุขันลิกาโนโยคีโยโคหิโนธรรมโมปุตโปชุตสานิโกอะนาริโยอนัตถะ สันหิตโตโยคาจายังอัตตะกิลามาถามุโยโคทุโค,โคโอนาริยโยอนัตถะสันหิตโตเอเตเตพิขาขเวกุมอุทโธอันเตอ,น,เตอนุปคัมมะมัชามิปฏิป,ปาทาอาธาคาตานะอภินสัมพุทธาจักขุการานียนานัการานิอุปสัมมายาอภินญาญาสมโพธิพมโพธายานิพานายาสังวัตาติจตัมมาจัสัต พี่เขาวีมัชฌีมาปฏิปทาผะขาดตันอาธิสัมพุทธาจะกหูกกรนันมยานาแกรณีอุปสมัยอิาพญาณิพานญาสังวัตติอายามวะอริโยสังฆสังโกรมโคเสยอทิทังครัสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสา พี่เวมาชีมาปฏิปทาตถาคตานัตอภิสัมพุทธาจักขุการณียะนักการณีอุปสมัยญาอภิญญาญาสมโพธายะนิพพานายาสังวัตติอีทางโคปันนาพีขเวีสุขังอริยสัจจะชาติปีทุกขาราชาปีทุกขามาราหนมปีทุกขังโสกาปาริเทวะมาทุกขะโทมานุสุตายาสปีทุกขะอปิเยหิ สำบายโยโคทุโคปิเยหิวิปายโยโคตุคอยำปะช้างนะราคาตีทำปีทุกครั้งสังคีตในปัญจุปปัตาทานขันธาทุขาอีทางโคปานาพี่เขาเวทุขาสามูทยโยอริยสสจจญานังตันหาโปโนภวิกานันดิยาคาสหขตาตันตาราตันตารพินตินีเสยทินังกามาตันหาภาวันหาวิภาวตันหา อีสางโคปันนาพิเขาเวทุกขานิโรธอริยสัจจะโตโตตันสเยวัตันหายะอเสสะเวราคานิโรธโอจาโคปนิเนชันปฏินิิะโคมุติอนารโยอิเทวังโคปันนาพิเขาเวทุกขานิโรคะมีนิปฏิปทาลิสัจจังอายะเมว่าอริโย ตาจทางมีโกมาโคเยสตีทางสัมมาจิติโกสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางคุกคังอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพออนุสุเตสุธรรมเมสุจะโคอุปานาทิยานาอุปปัตถิปัญญาอุปปัตถิวิชาอุปปัตถิโลโกทาปะทีต่างโคปานิทางคู่คอริยสัจจ์บาริญเยยันติเมพิขเวบุเพออนุสุเตสุ ทำเมสุจักรอุปานายานาอุปัฏิปัญญาอุปัฏาิวิชาอุปัิโลกโกปัติตังโคปนิางทุกขาริยาสังปริยาญาติเมีพิเเวบุเพอนุสุเตสุธรทเมสูจักรอุปานาชยานาอุปัฏาิปัญญาอุปัฏิวิชาอุปทิโลกโกปัิอีทางโคภาษามุทายโยอาิยสัจจัญิเมทีพิเขเวบุเพอานุสุตเตสุธรทเมสุจักรอุปานาทยานาอุปัฏฐาทิปัญญาอุปัฏฐาิวิชาอุปัฏฐาทิโุก ปะหาตัดพันติเมพิขเวปุเพออนุสุตเตสุธทมเมสุจะโคป้มปัติยานณอุปปัติปัญญาอุปปัติวิชาอุปปัติโลโกอุทาปปชิตังครปาริทางทุกขสัมุทาโยอริยสัจจติเมปะฮีนันติเมพิขเวปุเพออนุสุตเตสุธทมเมสุจะโคป้มปัติยานณอุปปัติปัญญาอุปปัติวิชาอุปปัติโลโกทาปปชิอีทางทุกขานิโลโทอาิยสัจจันติเมพิขเวบุเพออนุสุตเตสุธทมเมสุจะโคป้มปัติยานณอุปปัติปัญญาอุปปัติวิชาอุปิโโลกทาต ตัางโปิทนุกขันนีโลโทอัยยสัจจังสันสีกาตันพันตีเมพิเขเวบุเพอนุสุเตสุทมเมสุจขงปัณิยาอุปปทณิปัญญาปัณธิวิชาปัณทิโลกนธาปัต่งโผปิทานทุกคนีโลโทอัยยสัจจังอีกตันัเมพิเขเวบุเพอนุสุเตสุทมเมสุจขงปัิยาอุปปัทิปัญญาปัณธิวิชาปธิโลกนธาปี อีทา้งโคขานิโรโคขามินีปฏิปทาอริยสัจจะบิเมพิขเวบุเพอนุสุเตสุธทมเมสุจะโคปฏิญาณโอภาติปัญญาโอภาติวิชาโอภาติโลกโอภาติตังโคปฏิสามสุขานิโรโคขามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัมสันติเมพิขเวบุเพอนุสุเตสุธทมเมสุจะโคปฏิญาณโอภาติปัญญาโอภาติวิชาโอภาติโลกโอภาติตังโคปฏิทิทางทุขานิโรโคขามินีปฏิปทาอริยสัจจะตัง พาวิตันติเมพิขเวปุเพออนุสุเตสุธรรมเมสุจะคู่ปัญธิยานาอุปปัญธิปัญญาอุท้าปทิวิชาอุท้าปทิโลกโกท้าปทิยากะยาวากิเมวันจับเมพิขเวอิเมสุจะตุสุอริยสันเตสุเอวันติปาริวัตังนาวาสสะการังยะทาภูตังยานัสทัสสานังนาสุวิสุทังอโหสีเนวตาวานัง ตาวะหังพิขาเวสาธิวเกโลเกสัมมาระเกสัพพมะเกสัมมาณพมะนิยะปชายะเทวะมนุสสะนันชายาอนุตตรังสัมโมสัมโพธิงอภิสัมพุทโธพัญญาาสิงยตโตจัคโหมะพิขาเวอิเมสุจตุสุอริยสันเจสุเอวันติปริวัตทางภาวะสการังทัทาภูตังยานาทัสสานังสุวิสุทังอะโหสีอาทะหังพิขาเวสตเทวะเกโรมก โตเกสัมมาระเกสสพรมะเกสมากกสมมาภะมณียปัจจายาเทสัทสเทวมนุสัยยอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภินสัมพุทโปัจจยสิงน,นันจพนาเสหาสนานุปปัตถิการุปปเวมิมีวิมุติอายามันติมาชาตินาทีธานิบุณัตภะโมติอิธามาโวจะพภะขวะอัตนามาปัจจาวก ปจาวัาขียาพีครูข้าขวันโตผ้าสีตังอาพีนั่นถูอิมันสัมมินจับปะนาเวยาการานันมาสัมมิงผันยามัเนอยยาสัมมันโตโกนทันยาสัตวีราชังวีแตมารังธรรมะจากกรุงอุปทาชชียังกิตกันยินจิสัมมุทะธรรมธรรมยังสัพพันตังนิโรธามันมันติ ปวัตติเตจ่พระคาวตาธรรมจักเก็บภูมิทิวัสธามนุสสเวสุมเทวตาคาวตาพระรัตติยังอิสิอิสิปตนั่นมิมิหยอนุตตรธรรมจักเกปวัตอิต้าอปวัตติวติยังสมาเนนวาพรหมเนนวาเทวนาวามะเรนาวาภูมูนาวาเกณฑิวาโลกัสสัมมติ กุมมานังเทวานังสัตทังสุตตว่าจตุมหาราชิกาเทวะสัตถามนุสสะเสวสุจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตตวาตวะสิทิงเทวะสัตถามนุสสะเสวสุตวาสิทิงจนุมเทวานังสุตทังสัตทังสุตตว่ายะมานังเทวานังสัตทังสุตตวาจตุิตาเทวะสัตถามนุสสะเสวสุตวะจิตาังเทวานังสัตทังสุตตวา นิมาราติเทวะสัทธาบนรดุสสะเวสุงนิมาราตินางเทวานางสุทังสุตวะวรนิมิตวะวะสัสถวตติเทวะสัทธาบรรดสัทธาบรรดุสสะเวสุงบารนิมิตวะสาวตินางเทวานังสัทังสุตวะฟมมากายิกาเทวะ <vivir inclusive arching> สัทธาสัทธาบรรดุสสะเวสุงเอตามข่าววรานสิยัเอสิปะ แต่เนีมิขาดายเยนอนุตตร,รังธกกรรมะจะกำปวติตังอภป,ปติวติยังสมานเนนาวาพระมระทธวะพัมมะนเนนาวาเทวันาวามะเรนะวาพรหมุนะวาเกณเกณจิวาโรกาสมมันติอิติหะเตนะขะเตนะเตนะมุม มูหุตนายาวะพัมมารก g สัตโตอาภูคันติยายันตะทัสสะหหสิโลกะสหาตุสังคำสิสัมปะปะัมบีสัมปะเวทิอัปปามโนจะโอระจะโอระโรโอภาโสโลกเกปาตุระโหสีอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาคาโทภะคะวะอะภูธาทางปูธาเนสีอัญญสีวัตตาโพโกนทันโยอัญญสีวัตตาโพ กุณฑัญญติอิติหิท,งท,ทวะวะังอายะสมะโตกุนฑัญสาอัญญากุณฑัญเตววะน้มังอะโหสิติบทที่เจ็ดรอบที่หนึ่งอิติปิโสภะคะวาระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจรารณาสัมมันโนสุขโตโร,รกาวิทูลอนุตโร,รปริสธรรมาสาริสิาาาาาาต,าตาเทวานุสันนังพุทโขควะติบทที่แปดสวะขาโตภวตาธรรมโมสันติสิโกอัการิโกอหิปัสิโกโอปานิโกปัจจตังวินทิสัพโภวิยุหิติบทที่เก้า สุปฏ <payment> ิปันโนภาวะโตซาวาสังโฆอุชุปฏิปันโนภาวะโตซาวาสังโฆยายาปฏิปันโนภาวะโตซาวาสังโฆสามีเจตดปฏิปันโนภาวะโตซาวาสังโฆยาติทางจตตริปุริสยุคานิอธปุริสปุคขะราเอสัภาวะโตซาวาสังโฆยาหุเนียปะหุเนียสักิเนโยอัญชะลิกะลนิโยอนุตตะลังบุญญาเสตังโกรกัสตติบทที่สิบ กินดามณีจียังมันตังยาสังหาสังโกณังอุปะสันติสิเธนหังมาตาปิตาวะอรหังปะโพตันจะมหาราชาตาวังมัมโปสัตว์โสทิปังการะเทโวสุโพเทจิกินติเทโวเยสัโกปัจชังทัศมิงกินเนกินเนวาหางตาปิยังกันตังสารีกุตโตภะวันตุเมสิทิระพังชะนะนะเยมานีจินดาปิยังจัตหา นางสัพเทชนาภะหูชนาปีย uh, <actions>, in yup ังมามาบทที่สิบเอ็ดสกัตตวัสพุทธารัตนโอสะทาอุตมังวรังหีตังเทมนุสสานางพุทธเตชนาสุสินานาันตุปปัตวาสัพเพสุขาหูปัจเมนตุเตสกัตตวัธมารัตนังอุตสัทธงอุตมังวรังปาริระหูปัจสมายังธรรมเตชนาสุสินานาันตุปปัตวาสัพเพพยาหามปัจเมนตุเตสกัตตวัสังฆารัตนัโอสะทางอุตมังวรังอาหุนยังทัก เอหุนยามปหุนยามสังฆาเตชนะสุดิ์นะนัสันตุปตะวะสภะโรคาบุญทเวนตุเตรอบที่สองบทที่เจ็ดอิติปิโสภะวะราหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสามมโนสุขโตรกรริทุนัตนุตโรปุติสธรรมะสัตติสัทธาเทวุลสานังพุทโธภะวะติบทที่แปดสวะขาโตภะวะตาธรรมโมชนีติโกกาลิโกหิปิปสิโกโอปันญิโกปจจตังวินทีตะโพวินยุหิติบทที่เก้า สุปฏิปนโนภาวะโตสาวะสังโฆชุปฏิปนโนภาวะโตสาวะสังโฆยะยะปฏิปนโนภาวะโตสาวะสังโฆฌานมีจิตปฏิปนโนภาวะโตสาวะสังโฆยะติทังจะตั้ริปุริสยุคานิอัตถาปุริสยุคราเอสสังภาวะโตสาวะสังโฆอหุนิโยปะหุนิโยสักขีนีโยอัจฉริภันติิโยอนุตตังมุญงเขตังวโลกะชาติบทที่สิบจินดามานีปิยังมันตังยะสังชาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตาวัง ปัจจามทัสมินกินเนวาปัจจตาปิยังกันตังสาริปุตโตภาวันตุเมศที่ราลพังชนะชาตนาเยมณีจินดาปิยังจะถาหนังสัพเพชนะพระหูชนะปิยังมามาปที่สิบเอ็ด สกตวาผุ้ธารุตนังโอสถทางอุตมังวะรังอิตังเทมโนสังนางผู้ธาจุเชนั้นสุสินันทัสันตุปถัวาสัพเพทุข้าวบุพชเวนตุเตสกตาวาสมราตนังโอสถทางอุตมังวะรังปริราหูปัสสมายังธรรมนันทเชนั้สุสินันทัสันตุปถัวาสัพเพบุพชเป็นตุเตสกตวาสังฆาราตนังโอสถทางอุตมังวะรังอหุนยังปะหุนยังสังขาตเชนั้นสุสินันทัสันตุปถัวาสัพเพโรค้าวบุพชเวนตุเต บทที่สามบทที่เจ็ดปิฏิโสพระขาวาอาราหังสัมมาซัมมุโตว,วิชาจัดนัสท์ซัมมนโนสุขโตรรโกรกาวิทูตนถรุตโตรปริตสธรร,ราามาสารีสันทั 8, ตเถรุาตานังพุทโธพระขาวาติบทที่แปดสวะค้าโตัวพระวตาธทมโปตันทิติโกการิโกเอหิปสิโกโอปะดาเยโกปจัจจตังวินทิเตโฟวิโยหิติบทที่เก้า สุปฏิปันโนภวตโตสาวะสังโฆอุสุปฏิปันโนภวตโตสาวะสังโฆยายาปฏิปันโนภวตโตสังโฆสามีิปฏิปันโนภวโตสังโฆยะหิัตตาริปุริสยนอตปุริสยเอสภวโตสังโฆอะหุเนยโยปะหุเนยโยตะเกโริกะริโยอนุตตรุญญะเตังโรคัสสะอะติทจินดามณีปิยมันตังยะสังสังโฆังอุปาสนติิเนนงมตา ปิตาวะโอระหังปัตโตตันจัมหาราชาตวังมังโปสัทูนชิปังการเเทวสุโพเทจิกินจิเทวเยสโกปัจฉัาทัสสมิงจินเนวะทัตตาปียังกันตังสาริปุตโตภะวันตุเมสิทธิระพังนานะเยมณีจินดาปียังจะทะสังสะเพชนาภาหูชานนาปียามามาบทที่สิบเอ็ดสกัตตวะพุทธะรัตนโอสถทางโอทมังวะรังหิตังเทวันุชางพุทธัตเจชนะสุจินันันสันตุปิตาวะสะเพทุขามุสเมนตุเต สัจการว่าธรรมารตะนังโอสถทางอุดมังวังปายดาภูปะสมานะนังธรรมเตชะนะสตินานะสันต nah, ุปัฏาสัพเพพยาามบุญเปนตุเตสัจการว่สังขารตะนังโอสถทางอุดมังวังอาหุนียงปะหูเนยังทังแเตชะนะสตินานะสันตุปทฏฐาสัพเพโรคาบุญเปนตุเตบทที่สิบสองชายาสานา迦ตาพุทธาเชตวามารังสาวานหานังจตุสัจจาภะสะพัง ระสังเยปิวิงสุนาราสาภาตันตันหังการาถโยพุทธาทันทาวิสตินายกาสพเพปฏิปติตาไมหังมัทธะเกเตมุนิสาราศีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจนเนสังโฆปฏิทิตโตไมหังอุเรสภะคูตนาการโรหะท้เยเมยอนุรุทโธสารีบุตโตจักขิณเนโกนทันโยปฏิป ภาคัสมิงโมคนลานโนจัวามะเกท่าขินเนสาวะเนไม่ห่างอาหุอานันทะลาหุโลกัสปโปมปะจะกมหานาโมอุภาสุงมหาวามสโสตะเกเกสะโตเกสะโตปิธิภาวะสัสมิงสุริโยวะปะพังกาโรนิสันนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคัโว กุมมารกคาสโปเทโรมาเหสิจิติวัทโกโสไมหังวัฒนนิจังปฏิทาสิคุนาการโรปุนโนอังคุริมาโรจากอุปาลิน,นาถาศิวารีเถระปัจจัยเมชาตานารตาตเตระกามามะาเศสสิติมหาเถระวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหาเถระชิตวันชินโนราชาชารันตา สีรเตเชนะอังคามังเคสุสันทิตารัตนังปุตรัตโตอาศิทาขิเนเมตาสุตตะกังทา,า,าชักทักขังปัจฉาโตอาศิวะเมอังคุริมากะรังธันคะโมระปะรินตัญจะตานาอาคานาอานาคาติยะสุตตะกังอากาเส ชาานังอาศิเสษสาปารกปาการสันติตาชินานาวะราสังยุตาตาตปปปการะอังกตาวาตาปิตาทะสันชาตาภาริรันันตุพัทธวาอาศิเศษนิมะยังยันตุอันนันตชินะ เตชะสาวัสะโตเมสกิตเจนสะสัทาสัมพุทธะปัญชาเรชินะปัญชราามัชหีวิหารวิหารตังมะหีตเรสัทาปะเรนตุมังสพเพเตมหาภูริสะสภพาอิเจวมันโตสุขโตสุลโข,ขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธรรมานุภาเวนะชิตารังโค สังขา,า,น,า,า,านุภาพนั้สิตันตระโยศรัทธามนุษยาปาภาวะปาริตาจารามิชินักเรปภาาเรติ